วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วัดพระธรรมกายเมรักประเทศเบลเยียม ตรงนี้เมื่อก่อนเคยเป็นต้นสน รกร้าง ผ่านไป สามสิบ ปี ต้นสนหมดอายุ ก็เลยต้องตัด ตัดให้เป็นโล่ง แล้วก็จะต่อไปในอนาคตก็จะบดดิน แล้วก็จะปลูกต้นไม้ เป็นต้นไม้ดอก ให้เป็นดอกสีชมพูทั้งวัดเลย ตั้งใจปลูกต้นซากุระ ช่วงนี้อากาศประมาณ สิบ องศา หนาวมาก ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ขนาดสองคนโอบนี่วัดพระธรรมกายเบญลักษ์ มี สี่สิบ ต้นขึ้นไป ต้นขนาดนี้สองคนโอบขึ้นไป อากาศเย็นทั้งปี สามารถต้อนรับคนไทย ที่จะมาพักได้